สมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทยนะคะเร่งพัฒนามาตรฐานไทยในอุตสาหกรรมกัญชงสู่ระดับสากล เตรียมสร้างโอกาสใหม่ลุยตลาดเป้าหมายเอเชียและก็ยุโรปนะคะเจาะกลุ่มเชิงการแพทย์และก็เวลเนส สู่การเติบโตระยะยาวนะคะพร้อมจับมือพันธมิตรบริษัท NCC Exhibition Organizer จำกัดนะคะหรือว่า NEO เปิดศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เปิดเวทีสัมมนา และเจรจาธุรกิจกัญชงระดับนานาชาติภายในงานนะคะ Asia International Hemp Expo and Forum 2023 นะคะในระหว่างวันที่ 22-25 พฤศจิกายนนี้ โดยคาดการณ์นะคะมีผู้เข้าร่วมงานจากทั่วโลกไม่ต่ำกว่า 10,000 คน โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวความพร้อมนะคะและก็รายละเอียดของการจัดงานไปเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานำโดยคุณพรชัยนะคะนายกสมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทย รวมด้วยคุณสุรพลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท NCC Exhibition Organizer จำกัดเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวใน part
ก่อนนะครับ
ของสมาคมนะคะ จริงๆก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ 2 แล้วนะคะในประเทศไทย ซึ่งเราได้ร่วมกับทาง Neo NCC นะคะในการจัดงาน แล้วก็ มีความคาดหวังว่าปีนี้เราจะมีกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาร่วมมากขึ้น ตอนนี้น่าจะประมาณ 300 บูธแล้ว
300 บริษัทครับครับ
ค่ะ 300 บริษัทแล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของฟอรัมที่เรามี speaker นะคะหรือว่าวิทยากรจากต่างประเทศเนี่ย มาร่วมกว่า 14 ประเทศนะคะ แล้วก็ เราก็คาดหวังว่าจะมีผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมกัญชงอะค่ะจากทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศเองมาร่วมงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 10,000 คน
ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับงานAsia International Hemp Expo Forum 2023 เนี่ยจะจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับในวันที่ 22 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งในงานเนี่ยมีพื้นที่กว่า 10,000 ตารางเมตรนะครับในการจัดงาน แล้วก็มีผู้ประกอบการนะครับกว่า 300 บริษัท แล้วก็คนร่วมงานกว่า 10,000 คนนะครับที่จะมาร่วมงาน ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ประกอบการ ในธุรกิจนี้เนี่ย สมัครนะครับเข้ามาที่จะร่วมงานเนี่ยได้จากวันนี้ไปถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เข้ามาร่วมงานระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งในงานเองเนี่ยก็อย่างที่คุณพิมพ์เรียนนะครับ มีทั้งตัว Exhibition นะครับที่เราจะมีกว่า 300 บริษัทเนี่ยมาแสดงนวัตกรรมต่างๆนะครับ มีแสดงตัวสินค้าแล้วก็มีเรื่องของ การพูดคุยสัมมนากันเนี่ย ตลอดช่วงเวลาที่มีงานนะครับ โดยเฉพาะวันที่ 22 และ 23 เนี่ยก็จะมี 40 วิทยากรนะครับ มาจาก 15 ประเทศนะครับ ที่จะมาพูดกันหลากหลายนะครับใน 2 วันในระหว่างวันที่ 22 และ 23 นะครับ แล้วเราก็จะมีทริปนะครับที่จะไปดูสถานที่ต่างๆ ที่นครปฐมนะครับ ที่กรุงเทพแล้วก็มีอีกทริปหนึ่งที่บุรีรัมย์นะครับที่จะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับ hemp นะครับ แล้วก็ในงานเองก็จะได้มีโอกาสได้พบกับ ต้องบอกว่าเป็นกูรูนะครับในเรื่องของ hemp เนี่ยที่จะเป็นวิทยากรแล้วก็มีโอกาสเข้ามาพบปะมาเจอกับผู้ประกอบการที่จะมีการพูดคุยกันนะครับ ทุกคนก็จะได้สัมผัส นวัตกรรมนะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ ในธุรกิจนี้นะครับ ต้องเรียนว่างานนี้เป็นงานที่เราตั้งใจว่าจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่จัดในประเทศไทยในภูมิภาคเอเชียเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนที่สนใจธุรกิจนี้มาร่วมในงานครับ ก็เรามองว่ากว่า 8,000 ล้านบาทนะครับ ที่จะมีธุรกิจที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ
ค่ะก็จริงๆในงานนี้ค่ะก็จะมีผู้ประกอบการทั้งในกลุ่มของต้นน้ำด้วยที่เป็นประชาชนนะคะแล้วก็เป็นชุมชนที่เขาทำเรื่องของการปลูกตัวกัญชงเป็นหลักอยู่แล้วก็จะเข้ามาร่วมในงานนี้ด้วยแล้วก็ในแง่ของเงินสะพัดอะค่ะจริงๆเรามองว่างานนี้เราตั้งใจให้ผู้ประกอบการคนไทยได้มาโชว์ของและก็ให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้เข้ามาช้อปปิ้งในบ้านเรานะคะสนับสนุนทั้งในกลุ่มชุมชนแล้วก็ในกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถลงทะเบียนเข้าชมงานล่วงหน้านะคะได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน เพื่อยกเว้นค่าเข้าชมมูลค่า 500 บาท หรือจะติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลนะคะในการสัมมนาล่าสุดได้ที่เว็บไซต์นะคะ asiahempexpo.com ได้เลยนะคะ